ครับผม งานชุดกลางเดือนมีนาก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ งานชุดนี้มีบ่หลายครับ มี พร้อมยิงอยู่6กระบอกครับ แล้วก็มียิงหนูกระบอกหนึ่งมีดำยิงกระบอกหนึ่งครับ เดี๋ยวมีของไผเนี่ยเดี๋ยวผมสิรีวิวให้เบิ่ง ทีละตัวครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับ กระบอกแรกเป็นมือสอดประดูทั้งลำของคุณมารุดนะครับ เป็นมือสอดไล่ไม้ครับผม เป็นไล่ไม้นะครับ ไกสแตนเลสเซฟนกครับผม จับท่อสแตนเลส ปีกโรลเลอร์50 เส้นครับ ล่างเป็นล่างประดูแดงฝังทองเหลืองนะครับ ชมไทยครับ ไทยแกะลายเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็น จับขวาครับ ยิงได้เฉพาะคนถนัดขวาครับผม จับเข่ามือข้างเดียวครับ ถนัดซ้ายถนัดขวาสั่งได้ครับผมจับซ้ายข้างเดียวก็ได้จับสองข้างก็ได้ครับผม กระบอกที่สองนี่เป็นมือสอดประดูทั้งลำของกุตีนะครับ สเปคเดียวกันครับตัวเมื่อกี้เลยครับ ท้ายเป็นท้ายประดูนะครับแกะลายไม้ครับ ไกสแตนเลสเซมนกครับผม จับท่อสแตนเลส ปีกโรลเลอร์ลูกปืน50 เส้นครับ ล่างประดูฟังทองเหลืองครับผม ชมไทยครับ ไทยแกะเหมือนกันทั้งสองฝั่งครับ แต่ว่าเป็นปืนจับขวา เหมือนเดิมครับ ยิงได้เฉพาะคนถนัดขวานะครับ นี่ครับต่างกันมองนี่ครับ ฝั่งทางซ้ายมือสิเป็นเหลี่ยมครับ ซึ่งจับเขามือยากครับฝั่งทางนี้ ฝั่งทางขวาจะเป็นลบ เหลี่ยมเพื่อให้จับเข่าหัวได้ครับ กระบอกที่3เป็นมือสอดประดูทั้งลำของคุณชัยนะครับ ตัวนี้สิเป็นไล่เกาครับผม เป็นไล่ เกาครับ เป็นกีบนิ้วนะครับตัวเกา ไก่เลดเซฟนกครับผม จับท่อสแตนเลส ปีกโรลเลอร์ลูกปืน45 เส้นนะครับ ล่างประดูครับ ล่างไม้ธรรมดา ล่างไม้ประดูธรรมดาครับ ชมไทยครับ ไทยก็ แกะคือกันทั้งสองฝั่งครับ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นปืนยิงขวาอย่างเดียวคือกันครับ นี่ครับ ฝั่งขวาจะเป็นเหลี่ยมแนวนี้ครับเอ้ยฝั่งซ้ายจะเป็นเหลี่ยมแนวนี้ครับ สำหรับปืนยิงขวา ส่วนฝั่งซ้ายจะ ลบเหลี่ยมเข่ามือแนวนี้ครับ กระบอกที่ 4 ครับ เป็นกำข้อท้ายลายของคุณพ่อบุญนะครับ จากเครื่องในครับ ชมท้ายครับ ท้ายจะเป็นท้ายประดู่นะครับ แกะลาย แกะข้อกันลื่นครับ แกะกันลื่นกระโจมมือครับ ครอบไกสแตนเลส ไกสแตนเลสเซฟนกครับผม จับท่อสแตนเลส ปีกเป็นปีก 55 นะครับ ทำสีอโนไดซ์แกะลายครับ เป็นปีก CNC รูสไลด์ครับ พิเศษครับ ล่างเป็นประดู่ฝังทองเหลืองครับ จัดเต็มแจ่มๆ ครับตัวนี้ ชมท้ายครับ ท้ายแกะเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ยิงได้ทั้งถนัดซ้ายถนัดขวาครับตัวนี้ นี่ครับ เพิ่นสั่งแกะกันลื่นกระโจมมือนำมาครับ นี่ครับ สเปคท็อปๆ ครับ กระบอกที่ 5 ครับ เป็นกำคอท้ายเรียบประดู่ทั้งลำของคุณประยงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เป็นตัว 2,600 ครับ เพิ่มแกะกระโจมมือเข้ามา 100 บาทนะครับ เป็น 2,700 ครับ ตัวนี้ไม่รวมค่าส่งนะครับ เป็นงานสเปคเริ่มต้นนะครับ ชมท้ายครับ ท้ายประดู่นะครับ แกะคอกันลื่น ครอบไกสแตนเลส ไกสแตนเลสเซฟนกครับ แกะกันลื่นกระโจมมือครับ จับท่อสแตนเลส ปีกค้างคาว 50 เซนนะครับ รางประดู่ ชมท้ายครับ ท้ายเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ยิงได้ทั้งถนัดซ้ายถนัดขวา นี่ครับ แกะกันลื่นกระโจมมือ กระบอกนี่เป็นงาน จะออกเบอร์งวดวันที่ 1 เมษายนนะครับ งวดวันที่ 16 นี่บ่ทัน เป็นกำข้อนะครับ ท้ายเรียบ แกะข้อกันลื่นครับ แกะแบบใหม่ครับ แกะตัวใหม่ ครอบไกสแตนเลสครับ ไกสแตนเลสเซฟนกครับผม จับท่อสแตนเลส ปีกนี่เป็นปีก 50 รูสไลด์ CNC ครับ มี เขาเอิ้นหยังล่ะ มีขันปีกนำเลยครับ ทั้งสองฝั่งเลยครับตัวนี้ พิเศษครับ รางประดู่ฝังทองเหลืองนะครับ สเปคนี่ 3,000 บวกๆ ครับ เบอร์ละ 50 บาท งวดวันที่ 1 เมษาพุ่นละครับ งวดนี้บ่ทัน นี่ครับ ช่วงท้ายครับ ผู้ใดมีเลขดีเลขเด็ด อยากได้ปืนบอกละ 50 บาท ก็จัดมาครับผม ไม้ประดู่ทั้งลำนะครับตัวนี้